สวัสดีค่ะนำมาดูชานมนะคะเขาเล่นกับแมลงนะคะ ชานมระวังมันกัด กัดหรือเปล่าเนี่ย ระวังกัดเอานา หายไปไหนละ หายไปละอ้าว เห็นไหม เห็นไหมอยู่ไหน อยู่ไหนละ เขาไปแล้วปล่อยเขาไปเขา ปล่อยเขาไปแล้ว อันนี้ไปแล้วเนาะ ไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นไหนไหนลูกปัดอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย ลูกปัดหายไปไหนแล้ว เออเล่นลูกปัดดีกว่าเนาะ อยู่ไหน เดี๋ยวเขาออกมาแล้ว <laughs> ทำท่าอะไรนะ ทำท่าอะไร เอามาแล้วเอามาเอามาเอาลูกปัดมา ไป นะ นี่ชานมอุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อุ้ย <laughs> เด้งดึงเนี่ย <laughs> ชานมตลกอ่ะ <laughs> ลูกเด้งดึงเด้งดึงเลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย